สวัสดีครับ คุณท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้คุณท่านผู้ชมก็อยู่กับช่องพยากรณ์ฝนวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูสภาพอากาศ ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ นะครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ สภาพอากาศประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย อ่าวไทย มีลักษณะค่อนข้างแรง ทำให้บริเวณดังกล่าว มีฝนฟ้าคะนอง กับมีลมกระโชกแรงบางพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง สภาพอากาศภาคเหนือ จะมีแดดร้อนในตอนกลางวัน มีลมแรงฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากเน้นในจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงราย เชียงใหม่ เพชรบูรณ์ ตาก กำแพงเพชร อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส สภาพอากาศภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ มีลมแรงบางแห่ง เน้นในจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร ขอนแก่น นครพนม ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ สุรินทร์ และอุบลราชธานี อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส สภาพอากาศภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละยี่สิบของพื้นที่ มีลมแรงบางแห่ง เน้นในจังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี อุทัยธานี ชัยนาท นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส สภาพอากาศภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ มีลมแรงบางแห่ง เน้นในจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร สภาพอากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นในจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร สภาพอากาศภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีเมฆมาก และมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นในจังหวัดระนอง พังงา อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร สภาพอากาศกรุงเทพและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ครับ สำหรับคลิปนี้พยากรณ์ฝนวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ